เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ สวยๆถูกๆคุ้มๆครับนิสสันทีด้านะครับคันนี้ราคาแค่ 69,000 บาทเท่านั้นครับ ชุดโอนมีครบนะครับภาษี 65 รถปี 2008 สีสันสวยงามตามรูปนี้เลยมีโป่งล้อให้ด้วยครับ สวยๆคุ้มๆครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย นี่โดยรวมมันก็ไปถึงใช้งานกันได้เลยนะครับ สีสวยเงาวิ้งตามรูปนี้เลยเครื่องดีนะครับคันนี้ยกเครื่องลงใหม่ครับ 1,600 ซีซีลงเครื่องใหม่ลงเล่มเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาการโอนครับไปโอนซื้อขายกันได้ปกติครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องโปรไฟล์ก็น่าใช้มากครับ ลงเครื่องใหม่นะครับก็ต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วครับ รถผ่านการใช้งานไปแล้วก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันนะครับแต่คันนี้เจ้าของทำให้เรียบร้อยเราไปถึงใช้กันได้เลย คุ้มๆ แต่งมาสวยๆครับแต่งหล่อของแต่งมี เล่มชุดโอนครบครับโอนได้ครับ 68,000 บาทนี่ครับ 69,000 บาทครับ ขออภัยครับไม่ 68,000 ครับ 69,000 บาทรถปี 2008 สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ